ดูดูมันเอาออกทางไหนเอาเข้าทางไหนดู ไม่รู้เรื่องแล้วทีนี้ ดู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  ดูแล้วใช่มันอยู่ยังไงนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องพลายทองคำนะคะ
ครับสวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับกับพ่อแม่ซีที่เคารพรักทุกท่านทุกคน ดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวพลายทองคำเหมือนเดิมนะครับผมในยามเช้ากับบรรยากาศที่ สดชื่นเย็นสบายนะครับผม สายมาก็อาจจะร้อนหน่อยนิดหน่อย แล้วก็ไม่มีอะไรครับผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับช่วงการตกมันของพี่ทอง ยกเยกยกเยกรออยู่ที่ บ้านแล้วอยากเข้าป่าแล้วครับผมได้เวลาแล้ว นี่บ่รูปผู้บ่าวเกาหลีอย่างงี้บ่
อืม
ฮะ
นี่แหละให้บอกก็ดี
ชอบคนไหนอยู่ในนี่นี่
กับทุกคน
ฮะ ใครเอาคนเดียว
ได้
ฮะ ใครเขาเคยมีผู้บ่าวหลายคนเขามีคนเดียวเอง
เอาทุกคนเลย
ฮะ มั่วแล้ว
หัวใช่ไหม
ป้าดูมันกี่คนนั่นน่ะ
เจ็ด
เจ็ดคนเอาทั้งเจ็ดคนเลย
อืม
ปาติโต เป็นไงเอ้ยลูกเคยเจ้าคือศิลายแต่ผู้เดียวเจ็ดคนเลยวะ หนักแล้ว เกิดแล้ว
อะไร
<coughs> จับผู้บ่าวเกาหลีทีเดียวเจ็ดคนเลย โอ้ ไปครับเดี๋ยวไปเอาหญ้าไปก่อนวันนี้ หญ้ามันอันนี้ยากพี่ทองหอบไม่ได้หรอก มันไม่เท่ากัน ไปแล้วครับ ปิดเทอมมาอยู่บ้าน ช่วงพี่ทองตกมันไม่ได้ทำอะไรเลย ทองหายตกมันอื้ออื้อ ดูดิ ว่า จะไปติดลมตรงไหน ไปได้หรือเปล่า เอาแล้วไม่ให้ผู้บ่าวมาช่วยเข็นเนี่ย
เขาบอกเข็นไม่ได้หรอกจะเร็ว
ฮะ
เข็นไม่ได้
บอกมาช่วยวะ
มันออกมาไม่ได้
ทำไมมันจะออกมาไม่ได้ก็บอกว่า ช่วยหน่อยว่าอย่างนี้ อ๋อ ดูบอกให้ผู้บ่าวมาช่วยบอกกลัวผู้บ่าวเหนื่อยอีกไม่ให้ไม่ช่วยครับ ก้มหน้าก้มตาสู้อยู่คนเดียวเอา อ๋อ อู้ อะไรต่อย
อะไร
เสียงอะไรเมื่อกี้น่ะ
มั่ว ไม่อยากรองเท้าเฉย
ฮะ
ไม่ใช่หรอกเขาอยู่มามัวไม่เหมือนพ่อไง
มั่วแล้วนี่มั่วแล้ว สู้แรงจน ลมออกเลย เออ บอกแล้วว่า ถ้าชอบผู้บ่าวคนไทยมันจะมาช่วยทำงานผู้บ่าวเกาหลีไม่ช่วยหรอก มาไม่ได้ ทำเองอย่างนี้แหละ นี่เราต้องเตรียมหญ้ามาก่อนครับเพราะว่าหญ้ามัน นี่พี่ทองเหน็บยาก มาตรงนี้เลยนี่เข็นแล้วก็ดึงลงเลยนี่ ทำ ดูแล้วไปเหยียบหญ้าตรงนั้นทำไม เอามาดีๆเอามาดีๆ เอาเอา เออเอาลงเลย
มันเหยียบให้หน่อยบะ
ไม่ต้องเหยียบหรอก เอา
เดี๋ยวมันเหยียบได้ดิ
ดูมันมีความสามารถดูดูเวลาคนทำให้ดูไม่ไม่เคยดู
เนี่ย ไหนทำไง
อย่างนี้แหละ
ทำให้ดูสิเอา
ไม่ต้องทำให้ดูหรอกไปทำเองเลย
ไป ก็ไม่มีความสามารถเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวไหนเป็นทำให้ดูสิเอา
ไอ้หลง มึงดูคนคนโง่ด้วยหลง
หัว
มึงดูคนโง่ด้วยหลง ลงดูคนโง่หน่อยหลง
เหรอ ดูไอ้ดง ไปหาสาวแล้วก็มาบ้าน บ้านแล้วไม่อยากจะอยู่ ตัวก็บอมแบมหมดแล้ว
เดี๋ยวเรายาวมาแล้วเดี๋ยวเราก็ตามมาด้วยพี่ทองนะครับผม ไปติดตามกันอีกทีครับ ดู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  ดูแล้วใช่มันอยู่ยังไงนะ
นั่งดีๆ เดี๋ยวไหน
ลงได้ดังรถใส่ อย่างเท่เลยเดี๋ยว ลงบอก กลัวซะที่ไหนลงบอก ใช่ไหมลง สุดยอดเลยลง
หลงไม่ชอบอยู่บ้านเอาขึ้นรถใส่ไปบ้านเลยเดี๋ยวไปหาผู้สาวอีก
ดูท่าดูทำหน้าดิหลง ดูทำหน้า หลง
ไม่ต้องลงยังไม่ถึงบ้าน
หลังจากเราเอาหญ้าไปเตรียมไว้ให้พี่ทองแล้วก็มาถึงบ้านแล้วตอนนี้ ถึงคิวเอาพี่ทองไป แล้วนะครับ ดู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  อ่า ดูดูมันเอาออกทางไหนเอาเข้าทางไหนดู
เอา
ไม่รู้เรื่องแล้วทีนี้ เอา
หลงไปไหน ลงจากอาบน้ำให้พี่ทองแล้วดูหลงไปสำรวจพื้นที่แล้วนะ
ลงไปสำรวจงานอีกแล้วนู่นพื้นที่อาบน้ำให้พี่ทอง เลื่อน
มองไม่เห็นพี่ทองเลย ตัวดำหมดเลย
ใครตัวดำ
พี่ทอง
ตัวดำมาอะไรตัวมอมแมมไปหมดละ
ก็นั่นแหละ หนียากหนีไปนี่ ไม่กินอีก
เมินนะเนาะ โอ้ย
สองวันนี้เดินช้าเพราะไม่ได้หอบหญ้า
เออ
ใช่คือวันวิ่งเข้าป่าไปแล้ว
บอกทองเดินช้าแล้วทำไมเดินไม่ทันสักที
โอ้พี่ทองก้าวใหญ่กว่า นางเนาะ
อ๋อ อู้เจ็บเอวแล้ว อู้มีใจ
ไหน
เอา
ดูกินอ้อย กินคนเดียวก็ยังหอบเอานะพี่ทอง ดูเสียงกินอ้อยกรุบๆมากเลยนะคะ
สำเร็จแล้วนะครับวันนี้ ก็อยู่ป่าเหมือนเดิมนะครับพี่ทอง เป็นยังไงกับปอม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายทองคำของเราด้วยนะครับผม รักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับทอง ครับ
<laughs> ไม่เสียงเลย